วันนี้แก้วจะมาสอนทำสามดาว ความท้าทายฉลองครบรอบ เก้า ปี เกม Clash of Clans เราจะได้พ่อมดขาวปาร์ตี้ ได้พ่อมดและซุปเปอร์พ่อมดมานะครับ เดี๋ยวแก้วจะได้ชมกันว่าทำอย่างไรถึงจะได้สามดาว เรามีเวลา ห้า นาทีต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง ถ้าพลาดสามารถเอาใหม่ได้ โอเคทำตามแก้วเลย ก็จะซูมเข้าไปที่เครื่องยิงหินเลยครับ เราจะปล่อยเจ๊ไปด้านบน เจ๊ก็จะโจมตีไปที่เครื่องยิงหินครับ และเครื่องยิงหินก็จะพังลงไป จากนั้นนะครับเจ๊จะไปด้านขวามือ ก็ให้ผู้ชมนับนะครับจำนวนครั้งที่เจ๊ปาหอกออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ กด skill ชิ่งเลย ก็สามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับ แล้วก็เจ๊จะตายลงไปทางแคนจอกมานะครับ เป็นพ่อมดขาวปาร์ตี้ แล้วก็ออกมาเป็นดักลักข้าหัวนั่นเอง ให้ผู้ชมเลื่อนมาด้านล่างครับ ที่เค้กด้านล่างเลย เราจะปล่อยพ่อมดขาวปาร์ตี้ลงไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเปิดกับดักโครงกระดูกนั่นเอง แล้วก็จะไปด้านบนกันนะครับ โดยเราจะทำการล่อทางฝั่งของ พ่อมดขาวปาร์ตี้มานะครับ ก็จะล่อขึ้นไป จากนั้นนะครับก็จะรอแป๊บหนึ่ง เราปล่อยลงไปนะครับ ก็จะโจมตีได้นะครับ โอเค ก็จะปล่อยลงไปนะครับ แล้วก็โครงกระดูกจะขึ้นมา เราต้องทำการโจมตีโครงกระดูกเหมือนกัน ก็จะดึงมาด้านซ้ายก่อนนะครับหนึ่งที แล้วก็ดึงไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ดึงมาด้านขวา เราจะดึงบ่อยหน่อยนะ ดึงไปหนึ่งที แล้วก็กดใช้ดึงนะครับ ไปด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันตายลงไป จากนั้นนะครับ เราจะมาที่เค้กแปดปีนะครับ ปล่อยพ่อมดขาวปาร์ตี้ลงไปนะครับ มันจะมีกับดักทอร์นาโดครับ หมุนติ้ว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 เลย ให้ชมนะครับ กดใช้น้ำยาแช่แข็งที่มีนะแช่ไปที่ป้อม Inferno King Queen นะครับ ปล่อย King Queen ปูเดนพ่อมดลงไปนะครับซุปเปอร์พ่อมดลงไป แล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไป แช่ลงไปหนึ่งทีนะครับ โอเค เราใช้ล่องหนไปหนึ่งขวดเลย ก็สามารถที่จะล่องหนได้นะครับ ก็จะเข้าไปกัน โอเค บ้านก็จะพังลงไปไหม เราปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับ ปล่อย skill มาริทูดา แล้วก็อีเทนโทลงไปเลยนะครับ โอเค ก็จะโจมตีได้ เราแช่ไปที่ป้อม Inferno ด้านล่างครับ ใช้ล่องหนไปหนึ่งขวดเลย ก็จะล่องหนให้กับ King ของเราได้นะครับ จากนั้นก็จะทำการใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อที่จะให้ฐานของเรานะครับได้รับการ เยียวยานะครับ ปล่อยพ่อมดลงไปช่วย ให้เหลือสามตัวไว้นะครับ ก็จะโจมตีเข้าไป Queen มาช่วยแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะพังลงไปนะครับ ไม่มีปัญหา สามารถที่จะโจมตีได้ จากนั้นครับเราจะปล่อยพ่อมดไปด้านขวาสามตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับป้อมธนูนั่นเอง ป้อมธนูก็จะพังลงไปนะครับ Queen ก็จะไปด้านซ้ายมือไปที่ป้อมธนูนั่นเอง นี่ก็จะเป็นวิธีทำสามดาวนะครับที่แก้วเอามาฝากกันนะครับ เล่นแล้วค่อนข้างง่ายนะครับ แก้วลองวิธีนี้วิธีนี้นะครับ ค่อนข้างง่ายเลย มันอาจจะพลาดก็ตรงที่บ้านครับ จังหวะตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะพลาดได้นะครับ ถ้าชมพลาดก็เอาใหม่เนาะ มันทีครับ บางทีบ้านมันระเบิดตู้มนะครับ แล้วก็ damage มันค่อนข้างหนักครับ แล้วปล่อยล่องหนลงไปหนึ่งที ก็อาจจะทำให้ทางฝั่งของ Queen นะครับตายลงไป King ตายลงไปได้นั่นเอง ก็ยังไงก็ลองเล่นกันดูเนาะแก้วค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่ารอบนี้นะครับแก้วสามารถที่จะสอนคุณผู้ชมนะครับให้ทำสามดาวกันได้ง่ายเนาะรอบที่แล้วนะครับค่อนข้างยากเลยหลายท่านก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสูตรที่แก้วนำเสนอนะครับมันค่อนข้างยากทำไม่ได้สามดาวนั่นเอง อันนี้ก็ลองใช้ดูนะครับและผู้ชมใช้แล้วนะครับได้สามดาวหรือไม่กลับมาคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าชมได้สามดาวหรือเปล่าก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเก็บไปได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และตอนนี้นะครับในเกม Clash of Clans ก็มีแพ็กเกจฉลองครบรอบ เก้า ปีเกม Clash of Clans มาขายครับท่านผู้ชมท่านใดจะเติมแพ็กเกจหรือว่าเติมบัตรทองคำนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริง แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ